นวันนี้จะเทศท้่เรื่องจิตให้ฟังอีกวันไหนประเทศนเรื่องจิตน,น่นะแหละไม่เทศอื่นไกลหรอกเพราะจิตเป็นใหญ่เป็นใหญ่กว่าร่างกายทั้งหมดเราไม่เห็นจิตเราจับจิตไม่ได้จึงยากเกใ่การปฏิบัติเราเลี้ยงงวเลี้ยงควายที่อยู่ในทุ่งในนา เราจับตัวไม่ได้ปลูกตัวไม่อยู่มันก็ยุ่งเลยที่มันก็ไปได้ทุกแห่งทุกคนสัว์ต่างๆที่เราปูกมันได้เห็นตัวมันมันไม่ก็อยู่จิตก็ฉชนะเหมือนกันท่านเทศนาว่าทุกลังข้ามัง เอากาจารังอัศัาอย่างคู่หาจะอย่างเยจิตตังสุญญเมตตันติโมขันติมาและบันทนานเพื่อไปเน้นอย่างนี้ผ <c oughs> ูุรังเข้ามังเอากาจารังอางคู่หศัยอย่างอันแต่ภาษาไทยแล้วว่า เป็นของไม่มีตัวเที่ยวไปในที่ต่างๆได้แต่หากกลับมานอนในสริ์ระคูหาคือร่างกายอันนี้ถ้าหากใครสัรวมติดใจแล้วคนนั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมานเท่ั้น จิตของคนเรามันกดแกงไหอยู่คงที่ทำให้จิตในที่นี้เนี่ยอย่าไปหาตัวเลยไปหาตัวไม่เห็นหรอกความคิดความนึกความรู้สึกของนั้นแหะเป็นตัวจิตมันนึกมันคิดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละจิต ไม่อยู่ที่สมองหรอกม่อยู่ที่ประสาทไม่อยู่ที่เซลล์หรอกอะไรทั้งหมดตายก็ได้มีเซลล์มันยังไม่เห็นในอยู่พื้นที่ใดนั้นไม่มีเซลล์มันยังเป็นจิตอยู่ได้ไม่มีสมองมันเป็นจิตอยู่ได้เหตุนั้นความรู้สึกตรงไหน นั่น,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 นแนนาาหนละเ,หะเป็นจิตตรงนั้นนะไม่ว่าอยู่้างล่างทางบนตั้งพื้นเท้าถึงศีรษะไงว่าทางสวงมดอยู่ได้เดียวกันอย่างนั้นเราไปยึดตรงไหนตรงนั้นเป็นจิตของเราเราไปยึดเห็นะอะครานี้ไปยึดล้วจะเห็นตัวตัวมันนะตัวมันยึดต่นไหะ คือความรู้สึกเกิดขึ้นในที่นั้นนั่นแหละเรียกก็เป็นจิตนั่นแหละเรียก่าจิตแค่ก่อนนะั้นเราเราหาผูกคิดผู้นึกผูส้สรงายในที่ต่างๆเราหาวานั้นได้เห็น เราหาตัวนั้นเห็นแล้วจับเอาผู้นั้นแหละผู้คิดผู้นึกผู้รู้สึก,กนะให้อยู่คงที่ธรรมดาสติเข้าไปควบคุมจิตเมื่อควบคุมจิตแล้วมันรู้จักจิตมันก็ต้องอยู่ไม่รู้มันยังก็ไม่อยู่คันรู้แล้วนั่นเชื่อถูกจิตให้อยู่คงที่เดียว เมื่อจิตผูกยู่คงที่แล้วอาการรูงอาการแตงทั้งหลายมันจะหายลงไปหมดโดยความสภาพเป็นจริงของมันมันจะไม่แตงอันนี้มันถึงเขาถึงความสภาพเป็นจริงของมันม่ได้กลมรู้สึก,สกนนเฉยู่ตรงงกลา ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดต่งไปทางโน้น้างนี้อยู่ตรงกลางนั่นเมื่ออยู่ตรงกลางแล้วนั่นแหละตัวจใจหัวใจแท้ที่เรียกนคนเราพูดทั้งใจมันต้องพูดทั้งของของกลางอะไรทั้งหมดที่เขาพูดถึงของกลางล่ะ ต้องใจทางนั ener, ้นน่ะตรงกลางทางนั abor, ith, ้นน่ะพูดถึงเรื่องใจตรงกลางพูดถึงหัวใจของคนก็อนใจจะตรงไหนก่อี่เขามาทำกลางอกกันใจมือใจเท่าก็ที่ก็ตรงกลางนั่นน่ะจริงพอหน้าบวมถ้าไหวใจก็พูดตรงกลางไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป ในคิดดีคิดั่วตัวนั้นในะตัวใจแท้ที่จิตนั้นเราคิดเราสติตามจิตให้รู้เรื่องของจิตให้รู้เรื่องของมันที่เกิดเมื่อรู้เรื่องของรู้เท่ารู้ตัวของมันแล้วมันจะเข้ามาเป็นใจ จิตกับใจข็เดียวกันนั่นแหละท่านพูดเป็นอันเดียวกันแต่ธาตมมาพูดแยกออกเป็นอันทําไมท่านเรียกว่าจิตทําไมท่านเรียกว่าใจอันอันเดียวกันทำไมพูดอันเึงว่าพูดอันเดียวอันนี้จิตเป็นว่าจิตอยู่ใจเป็นยังว่าใจอยู่เหน็นนะแตมมาจึงเคยพูดเป็นสองอันจิตนั้นคือความคิดของมนึก ใจนั้นเป็นของกลางๆเมื่อจิตตามจิตไอเมื่อสติตามจิตรู้เท่ารู้เรื่องของจิตแล้วมันจะรวมเข้าเป็นใจสติจิตรวมมาเป็นอันเดียวเมื่อเข้าถึงใจแล้วไม่มีอะไรท้ใจนี้ถ้าหากว่าถึงของจริงแล้ว มันจะเป็นเองคือมันรวมว่าเป็นเองอันท่ายังไม่รวมรวมไม่เป็นเองไม่เกิดเองเป็นเองก็ยังไม่เข้ายังไม่ันถึงใจแท้เป็นแต่อนุมานนี่นแหละที่ว่าเอตจารัง,สงอสัยอย่างคู่หาแต่อย่างจิตตัวนี้แหละมันพุ่งส่านส่งสายไปมาสาระปัจอุ่าง รอบด้านรอบขางตัวนี้ว่าฉันไปไปก่อนแล้วเราคิดจะไปอย่างไปที่เชียงใหม่นี่เป็นตน้นไปได้มันกลับมาลายหลแลนแล้วมันใจมันไปคิดัะไปลายหนแล้วไปแล้วกลับคือมาไปแล้วกลับคืนกล็นาลายหนแล้วตัวตัวจะได้ไปนั่นโอ้โ,อโ,อโ,อโหลายลบลายเที่ยวแล้ว ยากเือเกินเราจะดักยังไงยังไงก็ดักเถอะจะดักที่ตาก็ดักเถอะดักที่หูจะหูเร่งกาย,ก,ายาก็ดักเอาไรมาดักก็ดักไม่ยู่มันต้องเที่ยวไปคนเดียวเอกจาชารางเที่ยวไปคนเดียวไม่มีสรีละร่ะางกายไปด้วย แต่มันก็ไม่หนีจากกาเมื่อยังมีลมหายใจอยู่ปราดไดก็กลับมาอยู่ที่นี่แหละมันนอนที่ที่นี่แหละกลับมาเองมันไม่มีใครบังคับวิ่งอยู่ตลอดเวลาน,นเล้ว่าัะมาอีก ถ้าหากว่าเราต้ำรวมจิตแล้วจะพนบวงแห่งมาจ้ำรวมจิตตรงนี้แหละให้เข้าถึ้งใจล้เราจิตได้เข้าถั้งใจมาแล้ว,ลวพนบวง,งทางมาเื่นั้นค้าว่ามามา,มาในทีน่นี้ท่านพูดหลายอย่างท่านถ้ามา กิเลสตมานมัจจุมานเทบุตมานสิ้นสัง้งคาระมานมีห้าขันธามานได้เก่ตัวของเราร่างสายที่เกิดมาได้ขันห้าเรียกขันธมานทำไมจึงเรียกว่ามาน แล้วเ,เกิดขึ้นมาแล้วได้ตัวมาพรพรอมมันจะพ้นจากมารได้ยังไงมารในที่นี้หมายความเึ็นงการเบียดเบียยเรียกว่ามารเป็นนิพพักธ์ของการเป็นอยู่อย่างการเจ็บการป่วย ทำการงานไม่ได้สุขภาพไม่เพียงพอทำการงานไม่ได้เพราะนั้นเป็นหมอเป็นมารเครื่องที่เกีย่ยที่ค้ายก็เป็นมารทำการทำง,งาน,น้น,นรนสําเ็จที่ร่วมไปได้พรานั่นก็เป็นมารมันที่มันเกิดจากกายนี่แหละเรียกะมานทั้งหมดเรียกอันสมาน ันพูดไะ้อียดต่อไปเรี่ยวขั้นห้าเลยเป็นมาลูกเวทนาสัญญาสังขารสัญญาเนี่ยเป็นมาพูดไะ้อยดต่งไปงั้นกิเลสจามานกิเลสที่มันเกาะเกี่ยวอยู่ในใจของเราเกิดความรักเกิดความชังความเกลียดความโกรธระภาททุอย่าง เท่าน,นั้นกระทปปบฟ้าธรนมะเกิดปุ๊บขึ้นมาเลยทันทีมานเท่นั้นนั่นให้ใจสงบลงได้ได้มากมายหลายอย่างที่เรียกว่าพิเรศธรรมะในที่นี้ให้เราทําดีได้ทําดีไม่ได้เราตั้งใจเราภาวนาอย่างนี้แหละเกิดความโกรธจนกระพุเบจนหาย หายหมดเลยพาวนาไอ้ที่สังขะไอ้เทวบุตรมาในะะีาครคือความที่จะทำด้อยู่เป็นต้นว่าเราจะทำบุญทำกุศลเราทำดีทำดีได้ประการต่าง จิตมันไม่ปกติใจก็ไม่ถึงใจมันจะยุ่งจากการทำการกระทำนี่นะอยากทิพย์อยากดีอยากวิเศษวิโสอยากในชังฟ้ฟสวรรค์อะไรต่างๆมันนั่น,น,นเรียกว่าเทวุตตะมนันอาทิตย์้งขาระมานก็ใล้ๆกันนั่นเนี่ không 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 hay hạng yên yại. Nguyên tay giết số các tay nè. cả mặt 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 หมดแล้วนั่นเนี่ยคือความตายียกออกมาดุมาถ้ามาได้ต่อไปไม่ได้นะอันนี้ที่เราเรียกว่ามารหามารหานีละถ้าหากคนใดไม่ํำรวมใจมันจะต้องผ่านคนมันจะต้องมีกระจักษ์ตรงนั้น,นมารหาไม่มารใดก็มารหนึ่ง ปิดการป้องกันไม่ทันดีในเมื่อเรามีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีชีวิตน่างกายอยู่สมบูรณ์บริบุเรามีสติมีอุบายปัญญามีความสามารถที่จะทำละไม่ให้ใจไม่ให้ใจิตวุ่นวายสงสัยจนเข้าถึงใจ อันนั้นก้นจากบ่วงเกงนมาถ้าว่าบ่วงแห่งมาในที่นี้นั้นอะไรในพลนของมันมันต้องดักอยู่ทุกด้านทุกทางดักให้อยู่ในกำมือของมันทั้งนั้นพราพุทธเจ้าทันเ,เทศสนาว่า มานีัยเป็นของสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าจะสำเร็จว่าคนนี้ผ่านก็ชำระมารได้ชำระชนะมารได้อันจะมาเลที่นีนะโถทัมโบสิมุตตมังต้องชนะมารห้านี่เท่าก่อนถ้าว่าชนะในที่นี้นั่นหมายความว่า ร่างกายของพระองค์ก็ยังมีอยู่มันจะชนะได้ยังไงหมายความว่าพระองค์ไม่ยึดไม่เข้าไปยึดในร่างกายนะหันนะั้นนั้นมหันห้าที่อธิบายมานั่นมานห้าที่อธิบายมาพระองค์ชนะได้ด้วยการไม่เข้าไปยึดถือมันเป็นไปตามเรื่องของมัน ่านอธิบายหลายอย่างเรื่องชนะเรื่องชนะมานที่ชนะมานได้พิจารณาเห็นอน,นิจจังทุกขังอนัตตก็เป็นเรื่องชนะมานทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมก็เรียกว่าชนะมานได้เราพิจารณาตัวของเราเป็นขันเป็นธาตุสี่ ก็เป็นเครื่องชนะมารได้ลองดูถนะ้าหากว่าเป็นธาตุสี่แล้วที่มีอตัวของเราเนี่ยละมีธาตุสี่ตนนั้นนะ่ะไม่่กุศผลไม่เช่กุลไม่ใช่อะไรทั้งหมดเป็นแต่เพียงธาตุสี่ตอนนั้นนะ่ะเกิดขึ้นระดับไปยลยเกิดึ้นระดับไปเมื่อเกิดที่ระดับไปงานจะไปยึดอะไรมาไม่มีเครื่องยึด จิตมันก็ไม่อยู่ในหนาะของตอนนั้นเรียกว่าอนัตตาอัน,นเกี่ยวพันกันหมดพิจาณาถึงกรรมพิจารณาถึงธาตุสี่เกี่ยวพันกันหมดลงอนัตตาเดียวกันในศาสนาพุทธเจ้าตอนลงอนัตตาอันนี้แจงทุกขังนั่นมีแล้ว แต่ก่อนพุทธกาลก็เคยมีคนทั้งหลายก็ที่นาอันนี้จังทุกขังนั้นนั้นเห็นไง่าย้ส่วนักตานี่มันเห็นในยากท,ทางทั้งที่ปรากฏอยู่แต่ไม่เห็นก็วามไปยึดอันเดียวอันนี้จึงเรียกว่ามาจึ่งเรียกว่า มานห้าผู้ใจผู้เจตต้องเอ้ผู้จะไม่คลองทั้งเรื่องมานโดยการทำจิตตนตองให้สงบดังเทติบายมาเยอะกว่กางอย่างนี้ เราจำรวมใจของเราคนเดียวตัวนี้แล้วจะไม่กระทบกระเทือนถึงเรื่องโลกทั้งหมดต่างคนต่างสำรวมด้วยการทั้งหมดแล้วเฉลยอยู่เอกเทศของใครของมันทท้งนั้นไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันใจน้นมันของสั้งันทุกคนหากสำรวมใจของตนได้แล้ว รักษาบ้านเมืองประเทศชาติเอ้ตลอดมดจะรักษาได้ยังไงต้องรักษาใจของเราแล้วพอรักษาได้แลวสิไม่เบียดเบียนสิไม่เบียดเบียนซึอะไรกัน,น,กนคนไม่นี้เบียดเบียนซกันอะไรกันคนเราถ้าหากคนหนึ่งซะในหมู่ สักร้อยสักพันคนทั้างรวมใจคนเดียวได้คนอื่นเมื่อก่อนอันไม่แนกนันก็ไวอย่างเ่ก่อน,น,นคนอื่นก็ทั้งรวม,มกันพระพุทธเจ้าท่านสอนให้สั้างรวมคนเดียวทุกๆคนฟังทำคำสั่งพระพุทธเจ้าน่ามีการสั้างรวมใจด้วยกันทั้งนั้นสั้างรวมใจตังตนไม่ได้ล้วเป็นเหตุให้ วุ่นวายเดือดร้อนกระทบกระเทือนเบียดเบียนพิษตระหนักเหต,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 ตุนั้นนะการสำวมใจเป็นของดีมากเมื่อใจของเราสงบ,สบอยู่นิ่งคนอื่นมันจะยุ่งสักเท่าไรก็ยุ่งไปถงเถอะแล้วลกษค้าตัวงเราไกกว้ซะก่อนโลกอันนี้มันจะยุ่งสักเท่าไรก็ยุ่งไปเถอะ แต่ตัวของเราคนเดียวไม่ยุ่งในขณะที่โลกยุ่งมากๆเราต้องเข้าออหาตัวของเราเราไปยุ่งกับเขาตัวของเราไม่รักษาความสงบโลกทั้งหลายแตกกระจายมดทั้งโลกเ,ลเราก็แตกไปตากเรารักษาความสงบคนเดียวเท่านั้นนโลกมันแตกกระจายไปเถอะุ่นวายไปเถอะ เราสงบคนเดียวได้ชื่อว่าทำประโยชน์แก่ตนถ้าพุทธเจ้าก่อเทศในพวกพุทธเจ้าเมื่อครั้งวิทูชภาไปลบพวกตากิจนานาต้องการอย่าให้วิทุชาภารับจากเทศนาสั่งสอน อยู่กลางทางไปยดักอยู่กลางทางเทศนาสั่งสอนดน้วยวิายเงียบผายต่างๆทั้งสองหนหนที่สามนี่ก็เลยไม่ไปรอกรรมของเขามันจําเป็นนะเมื่อกรรมถึงแล้วพวกมนั้นมันได้ทํากรรมไว้มันจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นทำไั่ไดงไหนก็ไม่หลีกเลี่ยงน้น พระองค์เลยทอดทุระเลยพระองค์เทศนาว่ามนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เหียดเยี่ยนเสื่งกันเดียกันเราอยู่เป็นสุขหนอมนุษย์ทั้งหลายเป็นเวรเส่งกันเดียกันเราอยู่เป็นสุขดีนั่นเข้ามาหาตัวนักปราชญ์ทั้งหลาย ต้องเป็นอย่างนั่นไม่ต้องวู้หรอกเขาในเมื่อปกติดีๆแล้วก็ทำอย่างนี้แหละแล้วก็ทำไปครับโลกกับบ้านกับเมืองนี้แหละอย่างที่เราทำส่งข้อสองัอสองหายช่วยต่างนั้นต่างนี้แล้วอานจะทำไป้แต่หลักฐานมั่นคงของเรามีไว้ต่างหากเมื่อถึงที่สุดช่วยไม่ได้แล้วก็ต้องลับเข้ามาหาตัวของเรา ต้องมีหลักอย่างนั้น <c oughs> ทำเพื่อประโยชน์คนอื่นถ่ายเดียวไม่ไห่คนเรามีกิเลสเมื่อทำประโยชน์ในกัรคนอื่นกระทบกระเทือนเดือดร้อนขึ้นมาจิตเลยไม่อยูอย่จิตจะเดือดร้อนเราก็พลอยเดือดร้อนไปบเดือดอเลยไม่ดีจิตของเราไม่ดี จิตกระชากกระสากเดี๋ยวรอนวนวายก็ทั้งหมดความดีของเราเลยหมดท่าเลยเลยหมดไปเรนนั้นความสงบอาการที่เข้าถึงใจนี้เป็นของสำคัญท,ที่สุดหัดใ่้มนเข้าถึงใจดะเรื่องั้งควหมดเรื่องจิตท้งนั้นะมันตูงมันแต่มคิดมันนึกอะไรต่างๆไปตามอาการเข้ามาเนี่นเป็นเรื่องจิตทั้งหมด ทั้เข้าทั้งใจทั้งเรื่องของเราจงให้เข้าใจอย่างนี้เราปฏิบัติพุทธศาสนาจึงจะถูกทางพุทธเจ้าทั้งสอง